สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับมาตัดสตรอเบอรี่นะครับที่สตรอเบอรี่สวนหลังบ้านนะครับที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายครับ ถ้าพร้อมแล้วมาตัดสตรอเบอรี่กับชาวนาวันหยุดครับ เดี๋ยวขอตัดฝั่งนี้ก่อนนะครับ เมื่อสักครู่นี้คุณบีสอนนะครับการตัดสตรอเบอรี่นี้ต้องมีขั้วยาวประมาณสองเซน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าสองเซนนะครับ นี่นะครับสตรอเบอรี่สดๆนะครับ มาตัดสดๆที่นี่ได้เลยครับไม่ต้องไปถึงเกาหลีครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ดูนะครับสตรอเบอรี่สดๆ ถ้าตัดนี้ก็ต้องระวังลูกลูกใหม่ๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลูกอื่นจะถูกตัดไปด้วย
จะช้ำ อืม นี่นะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับสตรอเบอรี่สดๆ นะครับชาวนาวันหยุดต้องขอขอบคุณนะครับคุณบีนะครับเจ้าของสวนสตรอเบอรี่หลังบ้านนะครับขอบคุณครับ